สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มงานทะเบียนความปลอดภัยในการทำงาน กองความปลอดภัยแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จะนำเสนอขั้นตอนการขออนุญาตเป็นนิติบุคคลผู้ให้บริการทดสอบเครื่องจักรปั้นจั่นและหม้อน้ำตามมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพุทธศักราช 2554 จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ กลุ่มงานทะเบียนค่ะ ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
สวัสดีครับ ผมขอสอบถามการจัดเตรียมเอกสารการขออนุญาตเป็นผู้ให้บริการเครื่องจักรปั้นจั่นและหม้อน้ำตามมาตรา
ทดสอบ
11 ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์กองความปลอดภัยแรงงาน osh.labor.go.th เข้าไปที่เมนูบริการความปลอดภัย และเข้าไปที่คู่มือสำหรับประชาชน และดาวน์โหลดเอกสารคู่มือ หลักฐานการขอใบอนุญาตนิติบุคคลมาตรา 11 เป็นผู้ทดสอบเครื่องจักร ปั้นจั่น หม้อน้ำ โดยเอกสารประกอบการขออนุญาตมีดังนี้ค่ะ
1. เอกสารแบบคำขอใบอนุญาตแบบกพบย 11 2. หนังสือยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลชื่อและเลขนิติบุคคลเพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบ 3. หนังสือมอบอำนาจ 4. สำเนาหนังสือรับรองว่าบริษัทได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล พร้อมวัตถุประสงค์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน การฝึกอบรม การตรวจสอบ การทดสอบเครื่องจักร ปั้นจั่น หม้อน้ำ งานวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องทุกประเภท 5. แผนที่แสดงที่ตั้งของนิติบุคคลโดยสังเขป พร้อมภาพถ่ายด้านหน้าและด้านในสำนักงาน 6. สำเนาเอกสารหลักฐานแสดงว่านิติบุคคลได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพควบคุม 7. เอกสารแต่งตั้งบุคลากรปฏิบัติงานประจำนิติบุคคล 8. หนังสือรับรองการเป็นบุคลากรผู้ทดสอบเครื่องจักร ปั้นจั่น และหม้อน้ำ 9. สำเนาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม สาขาเครื่องกล หรือสาขาอื่นที่สามารถดำเนินการได้ ตามที่สภาวิศวกรกำหนด 10. สำเนาเอกสารแสดงบุคลากรซึ่งเป็นลูกจ้างของนิติบุคคล 11. สำเนาวุฒิการศึกษา สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่าทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล หรือสาขาอื่นที่ได้รับการรับรองหลักสูตรจากสภาวิศวกร
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวทางบริษัทจะจัดเตรียมเอกสารแล้วไปส่งที่กองความปลอดภัยแรงงานครับขอบคุณครับสวัสดีครับ คุณเลขาเดี๋ยวคุณไปจัดเตรียมเอกสารการขออนุญาตตามมาตรา 11 ยื่นกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ
รับทราบค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ติดต่อเรื่องอะไรคะ
สวัสดีครับ ผมมายื่นเอกสารการขอใบอนุญาตเป็นผู้ให้บริการตรวจสอบทดสอบเครื่องจักรปั้นจั่นและหม้อน้ำครับ
ค่ะเดี๋ยวติดต่อที่กลุ่มงานทะเบียนชั้น7นะคะเชิญค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมมาส่งเอกสารการขอใบอนุญาตเป็นผู้ให้บริการตรวจสอบทดสอบเครื่องจักรปั้นจั่นและหม้อน้ำตามมาตรา 11 ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอดูเอกสารหน่อยสิคะ
และไม่ทราบว่าเมื่อผมส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วมีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ
ขั้นตอนในการดำเนินการมีดังต่อไปนี้นะคะ
1. นิติบุคคลยื่นคำขอตามแบบกพบย.11 ยื่นได้ที่กองความปลอดภัยแรงงาน สามารถมายื่นด้วยตนเองหรือจัดส่งเอกสารทางไปรษณีย์ 2. เจ้าหน้าที่จัดลำดับคิวเพื่อรอการตรวจสอบเอกสาร หากเอกสารไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้อง เจ้าหน้าที่จะประสานกับนิติบุคคล เพื่อขอเอกสารเพิ่มเติมหรือแก้ไข 3. หากเอกสารครบถ้วนถูกต้องแล้ว จะนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะอนุกรรมการ พิจารณามาตรฐานนิติบุคคล เพื่อพิจารณาประเมินและกลั่นกรอง 4. เจ้าหน้าที่จะสรุปเรื่องนำเสนออธิบดีอนุมัติ และลงนามในใบอนุญาต 5. นิติบุคคลเข้ารับใบอนุญาต พร้อมรับฟังคำชี้แจง หลักเกณฑ์ และแนวปฏิบัติการเป็นผู้ให้บริการตามกฎหมาย 6. หลังจากนั้นจะนำรายชื่อบริษัทที่ได้รับใบอนุญาตประกาศขึ้นหน้าเว็บไซต์ของกองความปลอดภัยแรงงาน
ท่านสามารถติดตามข่าวสารการดำเนินการ ขั้นตอนในการขึ้นทะเบียนขอใบอนุญาตได้ทาง กลุ่มไลน์นะคะ โดยสามารถสแกน QR code ได้ทางตามนี้เลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ
ค่ะ ก็ยินดีนะคะ หากว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีเอกสารที่จะต้องขอเพิ่มเติมอย่างไร ก็จะประสานไปทาง หน่วยงานที่ขอใบอนุญาตค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็มาตรวจสอบไฟฟ้าไปก่อนดีไหม ใช่
พี่นพเดินไวมากอ่ะ พี่แอน พี่แอน
4 3 2 1
สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ผมมายื่นเอกสารการขอใบอนุญาต